หลายปันไดนี่ที่เขาปลูกนี่
อันนี้ประมาณ ประมาณ สองพัน ต้นค่ะ
อืมเขาต้องตัดจังสิเลย
ค่อยๆค่อยๆตัด ถ้าตัดก็ต้องตัดให้หมดแปลงพี่
อืมนี่นะจ๊ะผลผลิตของเราจ้ะเห็นบ่คะนี่ผักโหระพางามๆเลยค่ะเอาใส่กระสอบเลยค่ะนี่กึ๊บอ่า
เออ <laughs>
โอเค
โอ้ โอ
โอ้้เก่งมากเลยค่ะนี่ผลงานของน้องเจมิงและน้องซิโบนะคะตรงเลือตามันไหวน้ำด้วยค่ะนี่ต้นนี้ก็ตัดได้เลย
จ้ะ
นี่นี่ผลงานค่ะผลงาน
สองพัน ต้นนี่เคยตัดได้สูงสุดน่ะประมาณ สามสิบ โลค่ะ ต้องจงตามันไว้ให้มันแตกนำค่ะ ตัดประมาณเนี่ยจ้ะ
อืมได้ตามันอยู่ใส่
ที่มันงอกออกมา ที่มันงอกออกมาเนี่ยค่ะ ยอดมันจ้ะ
อ๋อนี่ที่เป็นยอดน้อยๆนี่ออกมาเขาเอิ่นว่าตามันบ่
แม่นค่ะ จ้ะ
บัดที่ตานี่เขาตัดแล้วมันกะปงขึ้นมาใหม่
แม่นค่ะ
โอ้มันก็สิใหญ่ไปหนาเนาะนี่เนาะ
จ้ะ
ผักโหระพาที่เฮาตัดได้ที่สวนหนองลินบ้านผักขะอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษของเฮาเด้อค่ะเด้อปลูกประมาณสองเดือนเฮาก็ได้เก็บกินล่ะแล้วก็ผลผลิตที่ได้ก็คือใบงามใบใหญ่นะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย
เดินตามนี้นี่เดินมาทางนี้ค่อยๆเดินนี่น้องเดินได้ไหมมาโอ้จิโบเร็วเว้ย
มีสายยางหลายที่เลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่พล
มันกับไก่ตัวละทุ่นเอ้ยแล้วว่ามันจอดง่ายกว่าออกง่ายกว่าเนาะอาจจะมีเป็นนางแบบให้หน่อยแล้วมาเด้อมากินข้าวเด้อสวัสดีค่ะมือนี้นะคะ Action to Love สิบห้าทุกคนนะคะมาตัดผักโหระพาเฮาอยู่สวนโหระพาหนองลิ่นนะคะบ้านผักขะอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษค่ะเฮามาเบิ่งสวนผักโหระพากันเลยค่ะหนองลิ่นปกติเฮาปลูกนี่เฮาปลูกจังใด
อัน อันนี้ซื้อต้นมาปลูกค่ะ
อ๋อซื้อต้นมาปลูกเฮาปลูกโดนปันใดเฮาจังได้ตัด
จ้ะจ้ะ ถ้าสมมุติว่าเราบำรุงดีใส่ปุ๋ยใส่หยังก็ประมาณยี่สิบมื้อจ้ะ
ยี่สิบมื้อได้ขาย
แม่นค่ะ
อาทิตย์หนึ่งตัดเทื่อหนึ่งบ่
ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
อาทิตย์หนึ่งตัดเทื่อหนึ่งอันนี้เขาปลูกหลายปันไดนี่ที่เขาปลูกเนี่ย
จ้ะ อันนี้ประมาณ ประมาณ สองพัน ต้นค่ะ
อ๋อเขาปลูกสองพันต้น
จ้ะ
ตัดเทื่อหนึ่งเทื่อหนึ่งนี่เขาได้เท่าไหร่
อาทิตย์หนึ่งมันก็แล้วแต่ราคาแล้วแต่ตลาดแต่ละมื้อจ้ะ
อื ที่ได้สูงสุดเคยได้สูงสุดเท่าไหร่
สูงสุดช่วงที่กำลังปลูกมาได้ สองสาม เดือนได้โลละสี่สิบจ้ะ
อืมโลละสี่สิบบาท
แม่น สองพันต้นนี่เคยตัดได้สูงสุดน่ะประมาณสามสิบโลค่ะ
โหระพานี่มันมักแดดหรือบ่มักแดด
มันมักแดดค่ะ
อ๋อมันมักแดดเนาะบัดยามเฮาตัดเฮาสิตัดจังใดมาเบิ่งการตัดกันเลยค่ะมาเดี๋ยวน้องทุนสิตัดให้เบิ่งวิธีการตัดเฮาต้องตัดจังใดน้องทุนต้องตัดจังใดลิ้นบอกเอ้ยนะ
มันมักแดด ตัดเราต้องจงตามันไว้ให้มันแตกนำค่ะ ตัดประมาณเนี่ยจ้ะ ที่มันงอกออกมา
อืมได้ตามันอยู่ใส่
ที่มันงอกออกมาเนี่ยค่ะยอดมันจ้ะ
อ๋อนี่ที่เป็นยอดน้อยๆนี่ออกมาเขาเอิ้นว่าตามันบ่
แม่นค่ะ จ้ะ เราจงไว้บัดนี้
อ๋อนี่นี่ลูกเห็นบ่นี่เป็นกิ่งเป็นกิ่งออกมานี่เขาเอิ้นว่าตามัน
จ้ะ
เฮาก็ตัดลงไปประมาณซ้ำนี่
แม่นค่ะ พอเราหว่านปุ๋ยตรงนั้นก็สิใหญ่มากขึ้นมาอีกนะคะ
อืม
ประมาณนั้น
นี่บัดที่ตานี่เขาตัดแล้วมันกะปงขึ้นมาใหม่
แม่นค่ะ
อายุมันนี่ได้ยาวหรือสั้น
ได้หลายปีค่ะ ถ้าเราดูแลเอาเขาว่าปีสองปี
ได้จักปีประมาณ อ๋อปีสองปีได้เลย
แม่นค่ะถ้าเราดูแลเอาตลอด
อืมงามขนาดเลยค่ะ
เพราะว่าเรา
เอาไปกินกับลูกชิ้นเนาะ
จ้ะ
กับผัดหอยลาย
เพราะว่าเราตัดแล้วมันก็สิแตกออกตรงตาที่เราเหลือไว้อะ
โอ้มันก็สิใหญ่ไปหนาเนาะนี่เนาะ
จ้ะ เออค่อยๆ
อืมเขาต้องตัดจังสิเลย
ค่อยๆตัด
ตัดยาวบ่เดี๋ยวมาให้พี่หวงถือเลยก็ได้เด้อ
ก็ แล้วแต่ต้นแล้วแต่ยอดว่ายอดมันยาวมันสั้นนะพี่
อืมใส่เวลาตัดหลายบ่เนี่ยเบิดสองพันต้นเนี่ย
บ่ค่ะ เวลาตัดบ่หลายแต่มันสิหลายนำเราไปนั่งเลาะใบเหลืองใบหยัง
อืม
จ้ะ
เขาต้องไปนั่งเลาะใบเหลืองมันออกเนาะ
แม่นค่ะ ไปแต่ง
ส่งตลาดเช้าอืม
จ้ะ เราไปแต่ง แต่ถ้ามันบ่เหลืองก็เฮ็ดบ่ยาก แต่อันนี้มันก็
มันมันบ่ถึกแดดว่าติมันเลยเหลือง
แม่นค่ะ มันโหระพามันมักอากาศมักแสง
มาเดี๋ยวขอพี่ทูนให้ถือมาอ่าน้องเจมิงช่วยพี่ทูนถือค่ะอืมโอ้มันก็บ่ได้ตัดยากเนาะ
ทุนค่อยๆตัด บ่ค่ะ ถ้ามันแตกเป็นกอเป็นพุ่มขึ้นสูงมันแฮ่งสิตัดม่วนกว่านี้พี่ อันนี้มันยังสั้น
อืมสองปีพุ่นว่าติโอ้มันก็ตัดบ่ยากเด้เนาะหนีบแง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 บข้าวเดียวหนึ่ง
จ้ะ แต่ นี่ต้น
โอ้ผุ่มนี่งามขนาดเลยมันก็ก่อออกเป็นผุ่มเป็นผุ่มเลยเนาะ
จ้ะ ทุนเอาเลยง่าสองง่านั่นที่เออ แต่ของหนูนี่มันบ่ มันบ่แตกสูงมันก็จะสั้นแหน่มันก็จะตัดยากแหน่นะพี่
อืมเอ้ยเห็นอาทิตย์ที่แล้วตัดไปนี่มันยาวเนาะ
จ้ะ แม่นค่ะ
มันยาวเอ้ยเห็นบักยาวหนึ่งซ้ำข้อศอกนี่คือสิสามสิบพุ่นล่ะสามสิบเซน
อืม จ้ะ
จ้าเห็นบ่คะนี่ผักโหระพางามๆเลยค่ะเอาใส่กระสอบเลยนะคะเอาใส่กระสอบจังซี่เอาใส่กระสอบเลยค่ะเอาวางไว้ทางเดียวกันนะอืมอ๋อเขาก็สิตัดยางจังสิไปเรื่อยๆเนาะโอเค
จ้า จ้ะ เราใส่กระสอบนี้แล้วก็สิไปแต่ง
อ๋อเสร็จแล้วเขาก็ไปแต่ง
ไปตกแต่งใบแล้วก็มัดกำ
มัดกำแล้วก็ส่งขายที่ตลาดศรีสะเกษนะคะตลาดเช้าศรีสะเกษโอ้ยงามขนาดเลยใบมันใหญ่ดีเนาะ
จ้ะ จ้ะมันเป็น
อุ้ยไปกินกับลูกชิ้นทอดหรือว่าลูกชิ้นหนึ่งนี่นะโอ้ยแซ่บขนาด หนีบกึ๊บอ่า
เออ
<laughs> ได้แล้วค่ะ โอเค นี่ได้หรือยัง
อืมสวย ระวังกรรไกรโดนนะ
อืม โอเคอ่ะตาจิโบเลยค่ะ โอเค
โอเค
สนุกไหมคะจิโบ อ่าจิโบตัดอีกหนึ่งอันหน่อยแล้วไหนตัดอีกตัดอีกอ่ะ
นี่นี่ต้นนี้ต้นนี้ เนี่ยต้นใหญ่
นี่ต้นนี้ก็ได้ค่ะเนี่ย
ๆโอ
โอ้้เก่งมากเลยค่ะในผลงานของน้องจิโบค่ะโชว์หน่อยแล้ว นี่ผลงานของน้องเจมิงและน้องจิโบนะคะ <laughs> โอ้มันงามขนาดเลยเนาะ
จ้ะ
ชึบ ต้องเหลือตามันไหวนำด้วยค่ะนี่เด้ตามันก็เป็นยอดแตกๆออกมานี่เด้เป็นกิ่งแตกออกมานี่เขาเอิ้นว่าตามันนี่จังซี่น่ะนะ
ที่เป็นยอดแตกออกมา จ้ะ จ้ะ
นี่ต้นนี้ก็ตัดได้เลย
จ้ะ
เนี่ยเห็นบ่
โอเค
นี่จ้างามๆเลยจ้า มาจ้านางองค์โยลงหรอก มาที่ตาเนี่ย นี่ นี่ นี่ผลงานค่ะผลงานวันนี้เฮาอยู่ป่าโหระพาหนองลินนะคะเด้อบ้านผักขะค่ะอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษเฮานี่เองเดี๋ยวเฮาไปตัดกันก่อนนะคะเด้อ พนักงานกระสอบย่างตามค่ะ <laughs> ว่าฮอดศรีสะเกษเฮาปลูกผักหลายชนิดเนาะ
จ้ะ
นี่เขาปลูกโหระพาแล้วต่อไปน้องลินก็สิปลูก
ถ้าเป็น
ผักซีไทยแม่นบ่
จ้ะ
แล้วก็บักแตงโหระพานี่มันมักน้ำบ่หรือบ่มักน้ำ
โหระพานี่ก็ชอบน้ำแต่ว่าแช่เกินไปมันก็จะเหลืองแต่ว่าถ้าจะให้ดีมันมันชอบแสงแดด
อืม อ๋อมันชอบแสงแดด
จ้ะ รดน้ำเทื่อเดียวตอนเช้า
อ๋อตอนเช้ายามเดียว
จ้ะ รดน้ำครั้งเดียว
อืม
แล้วก็ถ้ามีแสงแดดแน่เพิ่นก็จะเขียวแต่ว่าถ้าฝนถ้าหนาวนี่เพิ่นก็สิบ่ค่อยเขียวนะพี่
อืม โอ้เพิ่นบ่มักฝนบ่มักหนาวอ๋อนี่เต็มเลย
แม่นค่ะ
อืมข้าวเดียวก็ได้หลายแล้ว
จ้ะ
หูต้นนี้งามแฮงเป็นพุ่มเลยได้หลายยอดได้นี่เนาะ
จ้ะ
ม่วนเลยวะติตัดม่วนเลย
ต้องรีบตัดออกเพราะว่ามันเหลืองแล้วนะพี่ต้องตัดให้มันแตกใหม่มันเริ่มเหลืองแล้ว
อืม อ๋อแห้งตัดแห้งแตกวะติผักจังตัดแล้วเฮาก็หว่านปุ๋ยแล้วจังได้ตัดอีกอาทิตย์หน้า
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
<laughs> เด็กหน่อยแลนเหรียญเซ้ยในป่าโหระพาป้าจะเป็นมวนขนาดเบิ่งที่ละนั่นป้า
มันม่วนเนี่ย
เพิ่นมวนบ่ได้แลนเหรียญป่าโหระพาพูนพูนมาแล้วเอาแลนไล่กันมาที่ตานี่ระวังน้องลมเด้อลูกหยุด
ถ้าแสงใดมันจะแตกแบบนี้แหละพี่
โอ้เบเซนนี่หกร้อย
จ้ะแต่ว่า
นอกนั้นเขาก็บ่ได้ลงทุนหยังเขาก็เฮ็ดแห้งเขาเลย
แต่ว่าก็มีปุ๋ยมีปุ๋ยมีหยังสินะจ้ะ
อ๋อก็มีปุ๋ยเดือน
จ้ะปุ๋ยกะอาทิตย์หนึ่งเขากะอาทิตย์ละร้อยอาทิตย์ละเทื่อเขาก็หว่านศูนย์ถูดสิบห้าสูตรเสมอจ้ะ
อืม สูตรเสมอ
จ้ะสิบห้าสิบห้าสิบห้าสามตัว
อืม
จ้ะ
อู้แต่ใบมันงามจังสิก็เป็นตาอ่อนซ่อนอยู่ดอกใบมันใหญ่เนาะ
จ้ะอันนี้เป็นโหระพาพันธุ์ใบใหญ่พี่
อ๋อนี่เป็นโหระพาพันธุ์ใบใหญ่
จ้ะ
มันก็สิมีพันธุ์ของมันเนาะ
จ้ะมันจะมีใบหน่อยใบใหญ่
ส่วนหลายเขานิยมใบหน่อยหรือใบใหญ่ใบใหญ่เนาะ
ใบใหญ่พี่จ้ะ
ตัดเบิร์ดนี่สองชั่วโมงได้อยู่เด้อน้องทวนอากาศดีได้อยู่แต่ถ้าเกิดอากาศร้อนๆนี่โอ้ย
บ่ไหวค่ะถ้าถ้าอากาศร้อนก็สิเป็นเปลี่ยนเป็นตัดตอนตอน
แรง
จ้ะตอนค่ำ
อืมโอ้งามงามขนาดเลยขนาดยังมาเบิดแถวแรกก็สิเต็มกระสอบล่ะ
ถ้าตัดก็ต้องตัดให้หมดแปลงพี่
อืมนี่จ้าผักโหระพาที่เฮาตัดได้ที่สวนหนองลินบ้านผักขะอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษของเฮาเด้อค่ะเด้อมองสวนนอกนี่กับบรรยากาศดีแห้งเด้อค่ะเด้อเบิ่งผักโหระพา สองพัน ต้นแถวยาวลงไปเลยด้านข้างเขาก็ปลูกปลาไผ่และข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำมูลน้ำมูลกำลังขึ้นเขาก็สูบน้ำมูลนี่ขึ้นมาหดน้ำหดน้ำผักเลยปลาลงทุนบ่หลายเลยค่ะลงทุน สองพัน ต้นเนี่ยลงทุนเงินหกร้อยบาทนอกนั้นเขาก็เก็บกินปลูกประมาณสองเดือนเขาก็ได้เก็บกินล่ะเป็นพุ่มๆแต่ออกจังสีเลยตอนนี้น้องลินกำลังตัดอยู่ข้างหลังค่ะเห็นไหมคะแล้วกับผลผลิตที่ได้ก็คือใบงามใบใหญ่นะครับงามขนาดเลยจ้าเทื่อหน้าสิมาส้มพามาส้มสวนบักแตงเด้อจ้าเด้อ ว้าวฮอดศรีสะเกษบ้านเฮานี่กะปลูกผักได้หลายชนิดนะคะ ปลูกได้ทั้งมะระ ปลูกโหระพา ปลูกบักแตง บักเขือเทศ บักพริกหอม ตอนนี้ก็ปลูกหอมหลาย งามขนาดเลย เบิ่งติล่ากำลังดกงามดีขนาดเลย เดี๋ยวเสียโหระพาที่เขาเก็บได้ไปใส่ถุงปุ๋ยก่อนนะคะ
เข้าไปอีก เอาเข้าไปอีก โอเค โอเค โอเค
อี กำลังจะสร้างบ้านค่ะ กำลังจะทำท่อระบายค่ะ ท่อระบายน้ำ
คุบหนู คุบหนู ผักโหระพาที่เก็บเมื่อกี้เนี่ย นี่นะจ๊ะ ผลผลิตของเราจ้ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
I love the way you kiss the way you run. I love the way we breathe this way the one. I love the way you call me little child.